ครับตอนนี้เราก็ได้นัด ผู้จัดการทีมของ ทั้งสี่ทีมมาคุยกันแล้วพอมีปัญหานิดนึง อันนี้ผมชี้แจงให้ทุกคนทราบนิดนึงครับว่า จริงๆแล้วโปรแกรมวันนี้ผม เชิญติดต่อมาได้สามทีม
ครับ
นะครับก็จะมีส่วนมิก มีวิชุทิศแล้วก็เป็น G-Folk นิธิของเรานะฮะ ซึ่งในโปรแกรมนี้ ผมจะจัดสี่ทีมโดยที่ทีมที่สี่เนี่ยผมจะจัด
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
ในนามรวมเพื่อน
เขามาทำไมนะ
ก็คือ ถ้าสมมติส่วนมิกลงแข่งกับรวมเพื่อนเนี่ยวิชุทิศกับนิธิ จะแบ่งกันคนละครึ่งทีมเอามาเตะเป็นเพื่อนสลับกันแบบนี้ถ้า G-Folk ลงแข่งวิชุทิศกับส่วนมิกผมก็จะให้เด็กๆลงมาร่วมบังเอิญว่าวันนี้ผมเห็น น้องๆจากรินทองนะครับซึ่งอาจารย์หน่องอาจจะนัดมา
ครับผมใช่
มา เล่นกันในสนามนู้น
ครับผม
แล้วก็ในรุ่นเก้าปีแล้วก็เห็นมีเด็กสิบกับสิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสองมาด้วยนะครับ ผมก็เลยเห็นว่าเห็นน้องๆมาไกล ก็เลยอยากจะให้น้องๆมีโอกาสได้ลงเล่นด้วย
ครับผม
ทีนี้ผมก็ลืมบอกไปว่า รางวัลถ้วยรางวัลผมจัดมาแค่สามถ้วยสำหรับสามโรงเรียนที่จัดไว้ นะฮะทีนี้ถ้าให้น้องๆเข้ามาร่วมเนี่ยผมอยากจะให้ในเฉพาะเดือนนี้ก่อนนะครับให้น้องๆเข้าร่วมกิจกรรมฟรีโดยที่ ไม่มีแต้ม ในการเข้าชิงเพราะว่าเดี๋ยว จะมีปัญหากันว่าถ้าเกิด รินทองได้ขึ้นเข้าชิงปุ๊บจะมีหนึ่งทีมที่ไม่ได้ ก็จะเกรงว่าอีกสามทีมที่เข้าร่วมกิจกรรมก่อนจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะ
อืม
เสนอก่อนนะในความตั้งใจผมคิดว่าน่าจะ
อ่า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 ได้ได้ได้เสนอได้ครับผม
ขอความร่วมมือว่าถ้าเป็นเฉพาะเดือนนี้
อ่าฮะ
ให้น้องๆร่วมทั้งสองทีมไปก่อนเลยเตะเตะฟรีโดยที่ที่ผมก็ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายอะไร
อืม
ก็ไหนๆก็คือให้โอกาสกับน้องๆแล้ว อ่าทีนี้ก็อาจารย์มีความเห็นอะไรยังไงบ้างครับเพราะตอนนี้ผมต้องสอบถามสามทีมที่เหลือก่อน
อาจารย์ว่าไงอาจารย์วิธิไอยอาจารย์
อาจารย์ว่าไงครับผม
ก็ถ้าไม่มีผลก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าถ้าดูจริงๆนะครับตาม
อืม
ครับ
สายตาเพราะว่าดินทองตัวใหญ่นะครับ
เด็กเรามัน อ่า
ใช่ตัวใหญ่
ถ้าถ้าเล่นกับ กับทีมผมทีมผมจริงๆ เก้าปีเองนะครับ
ครับ
อ๋อเก้าขวบเหรอของผมก็จะมีเก้ากับสิบมาแล้วก็จะมีเอ่อสิบเอ็ดคนหนึ่ง
เก้าปีมีสิบปีคน
ครับ
ครับผม
แล้ว
นั่นเอง
เพราะว่าเราไม่ได้ดูเอกสารกันแต่
อ่า
ครับ
แต่ของผมนี่ดูได้ตลอดเวลานะ
แต่เราก็เชื่อใจกันเพราะของผมมันก็ไม่มีอะไรอาจารย์ก็เห็นอยู่ว่าเป็นโรงเรียน
ครับผม ครับผม
แต่ว่า
ครับ
เราไม่ใช่เด็กชุมชนนะเด็กโรงเรียนเราก็เลยไม่รู้จะ
ทีนี้เนี่ยก็คือว่าอยากให้เป็นขวัญและกำลังใจให้ให้กับเด็กสักสักสักหน่อยนึงอะครับผม
แต่ถ้าเป็นคราวหน้าเราก็ว่าโอเคอยู่เราว่าถือว่าเรารับรับโดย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 ตามโปรแกรม
ครับ ครับ
แต่อันนี้โปรแกรมมันเป็นลักษณะนี้เราก็
ครับ
เพราะว่าทีม
แล้วแต่อาจารย์ของผมก็ดูแล้วผมก็อาจารย์ก็เห็นว่าเด็กผมเล่นยังไงก็เราเป็นเด็กที่เล่นกันอย่างเงี้ย
แล้วก็อันนี้นะครับผมชี้แจงอาจารย์นิดนึงว่าอาจารย์อาจเพิ่งมาร่วมกิจกรรมครั้งแรก
ครับ
กิจกรรมของเราไม่ได้มีสปอนเซอร์ครับเพราะว่าตอนนี้ของเรามีการขอความร่วมมือจากสมาชิกผู้ปกครองช่วยๆกันเป่าเป็นกรรมการแล้วก็เราไม่ได้มีเงินรางวัลอะไรมากมาย
อ๋อ อ่าอ่า
ถ้วยรางวัลเนี้ย G-Folk ก็เป็นสปอนเซอร์ให้ในการซื้อถ้วยมาเตรียมให้เด็ก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เงินรางวัลต่างๆเนี่ยเราอาจจะมีงบน้อยเพราะว่าผมมันยังไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรมาช่วยตรงนี้เลย
อืมอืมเข้าใจเข้าใจครับผม
ก็ อยากจะให้เด็กๆได้มีกิจกรรมร่วมกันมากกว่า
อ่าแต่
อ่าก็เลย
อ่าครับผมแต่ว่าทีนี้เนี่ยเอ่อ
ครับ
ผมแบบว่าในเมื่อเด็กมันลงปุ๊บเนี่ยก็อยากก็อยากให้มันเด็กเขาได้ถ้วยสักหน่อยนึงเนี่ยครับผมเป็นขวัญและกำลังใจให้ให้ให้กับเด็กเนี่ยครับผม
ครับ
ครับเพราะว่าเด็กก็เดี๋ยวก็ต้องเตะเตะเพราะเพราะไงจากดูจากลักษณะเนี่ยเดี๋ยวก็ไปสู่ถึงรอบรอบชิงถูกไหมครับเพราะว่าเพราะเพราะว่าชนะมาแล้วสองทีม
ครับ ครับ
ถูกไหมครับทีนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับกับเด็กเนี่ยครับผมอยากขอความความกรุณาอาจารย์สักนิดนึง
เราเราไม่มีชิงอยู่แล้วเราไม่มีชิงก็มีนับแต้มอย่างเดียว
ครับ เอ่อก็
อ่าไม่มีชิง
ทีมอันดับทีมอันดับหนึ่งอันดับสองเข้ามาชิงครับ
อ่า
เออ
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งอันดับสองเข้ามาชิงถ้วยอยู่
อืมอ่ามันก็มีถ้วย
แล้วก็แต่จะได้ถ้วยทุกทีมมีหนึ่งสองสามเหมือนกันครับ
เออถ้าไงขอถ้วยสักใบหนึ่งให้เด็กหน่อยก็ได้
แต่ปัญหา ปัญหามันมีตรงนี้ครับ
ว่า
ผมจัดถ้วยแค่สามใบ
อ่า
เพราะว่ารู้แล้วว่ามีทีมมาเข้าร่วมแค่สามทีม
คุณมีรางวัลอะไรบ้างอ่ะที่คุณจัด
แค่ถ้วยใบใบเดียวครับ
อ้าวแล้วเห็นมีถ้วยตั้งตั้งหกใบ
อ่ามีสองรุ่นครับ
สองรุ่นสองรุ่นครับ
อ๋อสองรุ่นเหรอ
คือคือ
สองรุ่นครับ
ที่ที่อาจารย์นำเนี่ยดูเมื่อกี้ผมก็รู้แล้วเพราะว่า
ครับ
อ๋อ
คือจัดสองรุ่นรุ่นรุ่นสิบสองเต็มเต็ม
ครับ
แล้วก็รุ่นสิบนะครับ
ครับ
แต่ว่าต่ำกว่าอาจารย์ก็ไม่ว่าครับ
อ๋อ
ครับ
แต่ว่า
เพราะกิจ
แต่ถ้าแต่ถ้าเลยอายุมากเมื่อไหร่นะมันมันจะความมาตรฐาน
ฮะ
บีทขึ้นมาคนหนึ่ง
มันจะไม่มีผมพูดตรงนะครับ
ครับ
ผมว่ายอมรับว่ามันบีทมันมันบีทขึ้นขึ้นมาคนหนึ่งจากว่าสาย
อืม เพราะว่าเราไม่ได้ตรวจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
สายตาอาจารย์ก็โอเค
และอีกอย่างหนึ่งคนมองมาข้างนอกเขารู้ว่าทำไมตัวใหญ่กว่ากันเยอะ
ครับผม อ่าอ่าใช่
เพราะว่า อะไรเงี้ยมันมัน เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ต่อไปมันจะได้ไม่มีปัญหากันนะครับ
ครับ
นะ
เดี๋ยว
เพราะอาจารย์ท่านก็ไม่ได้เตรียมไว้
เดี๋ยวน่าจะ ปีหน้าถ้าไงเดี๋ยวจะสะดวกเดี๋ยวจะเข้าร่วมด้วยครับผม
ได้ครับ ก็เดี๋ยวจะจัดระบบให้เพราะว่า
นะ
อ่านี่เป็นส่งท้ายปีผมก็เลยลองให้ทุกคนมาคุยคุยกันก่อนยินดีครับผม
ก็ยินดีนะครับครับผมนะครับก็ยินดียินดี
ฮะ
แต่ว่า
เพราะว่า
แต่มันก็น่าจะให้เด็กเขาช่วยนะผมว่าผมว่าปวดหัวเพราะว่าเด็กมันเด็กมันจะแบบมันเล่นมันเด็กเขาเล่นเต็มที่อะครับเข้าใจไหมครับคือ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ครับ
ถ้าถ้าถ้างั้นผมผมอินด้วยแต่ขอเป็นรุ่นสิบสองก็แล้วกัน
เห็นพัฒทักษะในการเด็ก
อะไรนะครับ
รุ่นสิบสองก็อยากให้ให้เขาเจอกันรุ่นสิบสอง
อ่าได้ ได้ ได้โอเค
เพราะเราก็มีรุ่นสิบสอง
โอเคเอาไหม
โอเค
นะไม่รู้อาจารย์ว่าไง
จบเลย อ่าที่
อ่าถ้าถ้าอย่างนั้นให้รุ่นหนึ่ง
อ่า
ให้รุ่นสิบสองใช่ไหม
อ่าโอเค
อ่ารุ่นสิบสองป่ะเพราะเราก็ยังไม่ได้
โอเค
โอเคครับ
เล่นกันรุ่นสิบสองแต่ของอาจารย์นี่ไม่รู้นะเพราะอาจารย์เขาก็เด็กเขาไม่เกินอยู่แล้ว
อ่า อ่า
เอาอย่างนี้อ่า
ตัวเล็ก
เอาไงเอาไงอาจารย์
อ่าเอางี้ครับถ้าอย่างนั้นรุ่นสิบปีเนี่ยผมยังไม่ให้ลินทอง
อ่า
ก็ให้สามทีมนี้เป็นหลัก
อ่าอ่าให้สั่ง
แต่ในรุ่นสิบสองปี
สิบสอง
อยู่ที่ความสามารถครับจะมีทีมหนึ่งที่ไม่ได้คือทีมไหนตกรอบ
โอเค โอเคได้ครับ
อ่า
โอเคเอาอย่างนี้นะครับ
โอเคนะครับ
อ่างั้นก็ได้
โอเคนะครับอ่าโอเคนะครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นก็อ่าเราได้ข้อสรุปแล้ว
ถ้างั้นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวรุ่นสิบสองที่ผมต้องแข่งใหม่ใช่ไหมหรือว่าหรือว่า
ก็เรามีแข่งสองรุ่นอยู่แล้วครับ
มีสองรุ่นอยู่แล้วยังไม่
อ๋อมีสองรุ่นแล้ว
ครับผม
ได้แข่ง
อ๋อ
สอง
ยังไม่ได้แข่งใช่ไหมครับ
ยังไม่มีแข่งกันเลย
อ่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
รุ่นต่อไปที่ทีมผมจะจะจะไปเจอทีมผมจะจะไม่แข่งนะจะไปแข่งรุ่นสิบสองเลยโอเคไหมครับ
อ่า
ยังไงฮะ
ก็คือ
ก็ต้องแข่งอีกนัดหนึ่งก็แข่งให้มันจบไปดิ
อ้าวก็ทีมผมก็ได้เก็บเก็บตัวด้วยนะครับผม
ไม่เป็นไรไม่
อ่าไม่เป็นไรไม่แข่งก็ไม่
อ่า
อ๋อไม่
เป็นไร
นะครับ
เป็นไรครับเดี๋ยวเรารวมเพื่อนลง
อ่าเออ
อ่าแต่ว่า
โอเคครับโอเคครับ
แต่ว่าผมขอไปแข่งรุ่นสิบสิบสองเลยนะ
ได้ครับได้ครับอ่าถ้าอย่างนั้นโอเคตามนั้นครับ
โอเคครับผม ครับอาจารย์ครับผมครับ
งั้นเดี๋ยวรวมเพื่อนเราก็ <laughs> โอเคครับ เราได้ข้อสรุปแล้วครับก็ตอนนี้รุ่นสิบปี รุ่นสิบปีของเราก็รักษาถ้วยรางวัลไว้ให้กับสามทีมที่เข้าร่วมกิจกรรมกันก่อนนะฮะ แล้วก็รุ่นสิบสองปีก็เปิดโอกาสให้น้องๆได้เข้าชิงด้วยนะฮะก็ในเมื่อน้องๆมาแล้วเราก็จัดให้แล้วก็อาจารย์ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกัน ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ หัวหน้าโค้ช ทั้งสามคนนะฮะที่ อนุญาตให้เราจัดในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวมาเจอกันในคู่ต่อไปในคลิปหน้าครับ